ครับสวัสดีครับ วันนี้มาส่ง piano ที่ ร้านโมโสโยเดียคาเฟ่ครับแอนด์บาร์ครับที่บางประอินครับเนี่ยครับ ตัวนี้เลยครับ ที่ซ่อมวันก่อนครับ มาแล้วครับ มาถึงก็ต้องทำความสะอาดก่อนครับ ฝุ่นเยอะเลยครับมีสนิมพวกลาขึ้น นี่ตัวคีย์ก็ดำหมดเลยนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตะกั่วบางตัวครับ
เดี๋ยวพ่อให้ดูอีก15 นาทีแล้วพอนะลูก เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานแล้ว
นะครับฝุ่นเยอะเลยครับ นะครับส่วน Action ครับที่เปลี่ยนเชือกแบงค์ทิปแบงค์เทปครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับ hammer นี่ขัดใหม่นะครับ จะเป็น ลิมูเลอร์ครับ ออกจากเยอรมันแท้ๆเลยครับเนี่ยครับ พอใส่ Action เข้าไปนะครับ เราก็ต้องจัดช่องไฟครับพวกนี้จัดช่องไฟใหม่หมดเลยครับ ที่เอียงซ้ายเอียงขวาเบียดกันเนี่ยครับ เนี่ยครับ การจัดช่องไฟของ hammer ก็จะใช้ตัว คีย์ความร้อนครับ นี่ตัวนี้แหละครับ จัดซ้ายขวาครับ ส่วนช่องไฟ back check ก็ใช้ตัวนี้ครับ คีมดัดครับนี่ครับจากตรงนี้ก็ บีบมาครับ นี่ครับจัดช่องไฟครับ เสร็จแล้วก็จะปรับ rod over กันครับ แล้วก็ตามขั้นตอนการ regulation ครับ ไปอย่างเร็วหน่อยครับนี่ครับ อุปกรณ์การปรับแต่ง นะครับ ปรับ spool ปรับ let off นี่คือจูนเสร็จแล้วครับรวบรัดครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสียงดีเลยครับ แต่ตัวนี้จะตั้งอยู่ที่ 430 เฮิรตซ์ครับ เพราะว่าจะ save สายครับ piano เก่าๆส่วนมากสายจะขาด แล้วจูนนิ้วพิณบางครั้งอาจจะรับไม่ได้ครับ โอเค อย่างสวยครับ คีงาช้างครับ โอเค ขอบคุณครับ